สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมคนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์ครับให้กับทีมงานแล้วก็ให้กับอึ่งด้วยครับวันนี้พี่อึ่งเอารถ Mercedes-Benz นะฮะเป็น BENZ C สามร้อย อี Plug-in Hybrid ตัว AMG Dynamic นะครับผมรุ่นท็อปสุดเลยป้ายแดงนะฮะเปิดตัวอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะตัวท็อปๆแบบนี้วันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวรถปี สองพันยี่สิบ นะฮะแต่ว่ามาจดทะเบียนครับปี สองพันยี่สิบสอง นี่เลย warranty ครับ สาม ปี หรือว่านะฮะ หนึ่งแสน กิโลนะฮะ warranty ครับเริ่มวันที่ สิบเจ็ด กันยานะฮะปี สองพันยี่สิบ หมดอีกทีครับนู่นเลยครับผมวันที่ สิบหก กันยาครับปี หกหก นะครับผมใครที่มองหา BENZ C สามร้อย อี Plug-in Hybrid นะฮะตัว Dynamic AMG แบบนี้รุ่นท็อปๆแบบนี้ ไม่ควรพลาดครับประหยัดนะฮะไปถึง แปดแสน บาทเลยนะครับผมคุ้มสุดคุ้มแน่นอนเดี๋ยวผมพาไปดูกับรายละเอียดด้านในกับผมดีกว่าตามผมมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมพามานั่ง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ครับเป็น BENZ C สามร้อย อี Plug-in Hybrid นะฮะลูกค้าเดิมใช้มานะฮะ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลรับประกันไมล์แท้ให้ครับถ้าไมล์ไม่แท้ผมยินดีรับซื้อคืนทั่วราชอาณาจักรไม่ว่าโรงผมเนี่ยจะส่งไปให้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดอะไรอยู่อำเภออะไรอยู่ตำบลอะไรทำไมของผมไม่แท้ไปตรวจเช็คอยู่แล้วผมยินดีนะฮะไปรับซื้อคืนถึงที่ถึงหน้าบ้านให้เลยมาดูออปชั่นกันเลยนะครับถ้าเป็นตัว AMG พวงมาลัยรถเป็นลักษณะแบบนี้เลยพวงมาลัยของเขานะตัว AMG นะฮะตัว multifunction ของเขานะฮะพร้อมกับตัว trackpad นะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาตัวล็อก cruise control ตัวล็อกความเร็วนะฮะมาพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยส่วนด้านซ้ายมือก็จะมาพร้อมกับตัวรับโทรศัพท์แบบไร้สายเปิดแบบ volume นะฮะคำสั่งเสียงแล้วก็ตัว trackpad ไว้สำหรับเล่นนะฮะหน้าจอตรงกลางนั่นเองนะฮะหลังของก้านพวงมาลัยครับตัว paddle shift นั่นเองพร้อมกับปุ่ม cruise start เดี๋ยวมาดูกุญแจกันเลยกุญแจรถ BENZ นะฮะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมานะฮะสิบเก้า ยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยพวกกุญแจของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ละนะฮะมันจะไม่ใช่แบบน้ำเต้าละระบบไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบออโต้นะครับปรับระบบไฟหน้าเนี่ยได้หลายระดับก็มาพร้อมกับเบรกไฟฟ้านะฮะตัวนี้เครื่องเสียง Burmester ครับตัวนี้เครื่องเสียงเพราะแน่นอนมาดูที่เบาะกันบ้างจะเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะคู่หน้าเลย memory เบาะครับคู่หน้าเลยทั้งหมดสาม mem ด้วยกันมาดูที่ หน้าจอตรงกลางครับก็จะเล่นคู่นะฮะกับตัว multifunction อย่างที่ผมบอกนะฮะคือคือตัว trackpad หรือว่าตัว iDrive ที่อยู่คอนโซลตรงกลางนั่นเองเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปที่เมนูแอปเมนูเนี่ยได้เยอะมากก็จะเป็นพวก navi นำทาง Radio Media เป็นพวก Apple CarPlay นะก็คือสามารถเชื่อมต่อนะฮะแบบไร้สายนะฮะกับมือถือของเราตัวนี้ก็มาพร้อมกับกล้องครับสามร้อยหกสิบองศาระบบแอร์ก็เป็นอุณหภูมิแยกนะฮะซ้ายและขวาส่วนแรงลมปะทะตัวหรือว่าเป่าลงพื้นนะฮะตัวนี้ก็แยกซ้ายและขวาส่วนระดับแรงลมนะฮะตัวนี้ใช้ด้วยกันตัวนี้ใช้ด้วยกันนะฮะต่ำลงมาครับโหมดการขับครับตัวนี้ให้มาถึงห้าโหมดเลยคือโหมด InDrive View Dual พวกโหมดสปอร์ตบวก สปอร์ต Comfort หรือว่าโหมดแบบประหยัดน้ำมันแบบ อี ซี โอ นั่นเองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับตัวนี้สามารถเลือกโหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นโหมดแบบแบตเตอรี่ไฮบริดหรือว่าแบบโหมดน้ำมันหรือว่าแบบโหมดนะฮะแบบไฟฟ้านะฮะที่เราชาร์จแบตเตอรี่ด้านหลังนะฮะเวลาเราเลิกใช้งานเนี่ยเรา นะฮะจอดที่บ้านเราจะมีสายปลั๊กเสียบชาร์จไว้ให้เมื่อคุณชาร์จเต็มนะฮะคุณอยากจะใช้โหมดนี้พวกนี้คุณสามารถใช้โหมดไฟฟ้าขับเคลื่อนได้เลยถามว่านะหลายคนก็ถามว่าแล้วโหมดไฟฟ้าเนี่ยมันใช้นะฮะได้กี่กิโลคุณอึ่งนะตัวนี้นะฮะผมคาดการณ์ว่านะมันใช้ได้นะฮะประมาณแปดสิบโลถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะฮะตอนนี้ก็คือประหยัดแน่นอนครับตัวนี้นะฮะหลายคนถามว่าถ้าเป็นใช้เป็นพวกน้ำมันแล้วเนี่ยตัวนี้ผมประเมินให้เลยครับไม่ต่ำกว่าสิบสี่โลลิตรนะฮะสิบสี่โลลิตรถึงสิบห้าโลลิตรนะฮะได้สบายๆแน่นอนครับในช่วงที่ใช้ระบบน้ำมันนะฮะผมด้านบนนี้นะฮะตัวนี้เขาเรียกว่าตัว trackpad นะฮะใช้เลื่อนนะมันก็จะเป็นคล้ายๆเมาส์หรือถ้าใครใช้ไม่ถนัดก็จะมีตัว iDrive นะฮะเป็นตัววงกลมนี่นี่ไว้ให้นะฮะนี่ก็ใช้เลื่อนได้เหมือนกันส่วนด้านบนหลังคานะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลังคาแก้วทั้งแผ่นเลยสามารถเปิดนะฮะสลูปออกได้คันนี้ผมตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับนะฮะคันนี้สวยมากนะตอนนี้ผมทำราคาลงมาเนี่ยเหลืออยู่แค่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลองคำนวณดูครับว่าประหยัดป้ายแดงไปได้ขนาดไหนครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงบุ๊กคู่มือกุญแจสำรองครบเลยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกับห้องเครื่องกันนะฮะตามผมมาครับเอาละครับนะฮะผมตอนนี้ผมมาอยู่ด้านท้ายของ BENZ ซี สามร้อย อี Plug-in Hybrid ครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวนะฮะชาร์จแบตเตอรี่ไฟฟ้านะฮะเวลาเมื่อเราเลิกใช้งานแล้วนะฮะก็จะมีสวิตช์นะฮะเสียบเข้าไปนะฮะชาร์จนะครับผมนี่ไฟบ้านได้นะครับมาดูครับฝาท้ายนะฮะก็เปิดแบบออโต้ไฟฟ้ามาดูรอยตะเข็บรอยแนวยางครับมาดูจากด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผมความหนาความบางเท่ากันนะฮะรอยขยักรอยเขยื้อนเหมือนกันเบ๊ะเลยนะฮะรอยเม็ดอาร์คหรือว่าสี ในซอกในร่องนะฮะพวกนี้จะต้องเป็นสีเก่าส่วนไฟท้ายหรือกันชนท้ายไม่มีรอยแผลสดด้านท้ายสวยล้านเปอร์เซ็นต์ครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากับผมเลยตามมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมเปิดฝากระโปรงขึ้นมาโอ้โหสภาพห้องเครื่องครับนะรถมันยังปีใหม่อยู่รถวิ่งแค่ สามหมื่นกิโลสภาพห้องเครื่องก็ใหม่กริบเลยครับน้องๆป้ายแดงเลยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะฮะหัวน็อตนะครับผมหัวน็อตแก้มซ้ายขวานะฮะไม่มีแกะไม่มีถอดแผงการจำนวนความร้อนอยู่ครบนะครับผมนี่ทุกอย่างนะฮะอันนี้ได้เดิมได้บางแน่นอนมาดูคานหน้าครับทุกอย่างเนี่ยไม่มีการแกะการถอดเลยนะฮะอันนี้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าดองเดิมจากโรงงานมาดูไฟหน้าครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับทั้งหมดสามดวงด้วยกันผม daylight อยู่ด้านบนสามารถนะครับปรับแสงจ้าหรือว่าเบาแสงสว่างนะฮะในที่มืดนี่ได้พร้อมเลยนะฮะตัวเทคโนโลยีนะครับผมมาพร้อมนะฮะกับกระจังหน้า Diamond Grille พร้อมกับชุดแต่ง AMG นะแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์หรือว่า park sensor รอบคันเลย โดยรวมครับคันนี้นะฮะได้เดิมได้บางคันนี้ได้สวยครับใครที่อยากได้นะช่วงนี้ผมทำราคาโปรโมชั่นมาให้แล้วครับหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันครับโอนบัญชีเดียวเลยครับนะฮะสไลด์ส่งให้ฟรีทั่วราชอาณาจักรนะฮะทั่วประเทศไทยเลยบัญชีที่จะมัดจำรถคันนี้กับทางโชว์รูม Breyton Sure บัญชีของนายจารุพัฒน์คำมันตีเท่านั้นนะฮะบัญชีอื่นนะฮะเป็นมิจฉาชีพทุกกรณีนะฮะบัญชีนี้นะฮะถ้าบัญชีของนายจารุพัฒน์คำมันตีคุณได้มัดจำรถคันนี้กับทางโชว์รูม Breyton Sure แล้วแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้พี่อึ่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.